ผมเอกชัยหัวใจเพชรนะครับ เป็น Business Partner ของทางบริษัท Unilever นะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจอีก สอง บริษัทนะครับ เป็นที่ปรึกษานะครับในบริษัทบางบริษัทด้วยนะครับ แล้วผมเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มองหาธุรกิจในการที่จะ transform ชีวิตตัวเองนะครับ และพอผมเข้าสู่ธุรกิจเกี่ยวกับดิจิทัล สิ่งที่เกิดขึ้นคือ สอง ปีในการ transform ธุรกิจทำให้ธุรกิจผมเนี่ยจากแบบเดิมเติบโตขึ้นเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอด สอง ปีซ้อนเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็เลยจะมาเล่าเรื่องราวให้กับเพื่อนๆฟังในการทำ business model ในยุคปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ บริษัท Unilever เนี่ยเป็นผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคยักษ์ใหญ่ระดับโลกอยู่แล้วนะครับ วันนี้เขาเปิดแพลตฟอร์มชื่อว่า Unilever Life นะครับ โดยแพลตฟอร์มนี้นะครับเขาได้ผลิตสินค้าออกมานะครับ เพิ่มลายการผลิตขึ้นมา สร้างแบรนด์ใหม่ขึ้นมา แล้วมาตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ชีวิตของคนในยุคนี้นะครับ ก็คือยุคของ Transform Wellness ครับ สุขภาพที่ดี คุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ วันนี้นะครับ อาร์ แอนด์ ดี ของ Unilever เนี่ยมีงบวิจัยพัฒนาต่อปีเนี่ยไม่ต่ำกว่า หกหมื่น ล้านบาทต่อปีนะครับ มีศูนย์วิจัยอยู่ หก แห่งนะครับ ทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แห่งนะครับ จนจดสิทธิบัตรได้มากกว่า สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อยห้าสิบ สิทธิบัตรนะครับ แล้ววันนี้นะครับสินค้าต่างๆนะครับ ก็ได้ผ่านการโปรโมท ผ่านการทำการตลาด ฉะนั้นความเป็นมืออาชีพในการทำการตลาดในการ launch สินค้าทุกตัว อันนี้ไว้วางใจได้เลยนะครับกับ Unilever นะครับ แต่สิ่งที่มันว้าวมากๆที่ผมอยากจะมาบอกเพื่อนๆในวันนี้ คือ Business Model นี้นะครับ Unilever ได้สร้างแพลตฟอร์ม ในรูปแบบของ Digital Marketing นะครับในการทำการตลาดออนไลน์ให้กับทุกๆท่านมาร่วมเป็น partner นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการผลิตสินค้า การ service การบริการหลังการขายนะครับ ส่วนของ software house เว็บไซต์ mobile web นะครับ และที่สำคัญยังมีการเชื่อม contact กับ social commerce ระดับโลกด้วยนะครับ และฝั่งของโลจิสติกนะครับ Unilever ยังมีพันธมิตรกับโลจิสติกระดับโลกนะครับ จะบอกว่า Unilever ขายอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลกครับ พื้นฐานหลักๆ เหล่านี้ Unilever แข็งแรงมากๆในระดับโลก และเรื่องที่ตอนนี้เป็นเรื่องที่ร้อนแรงมากบนโลกใบนี้คือเรื่องของระบบ Payment ระบบการชำระเงินในส่วนของธนาคาร Unilever ยังมีพันธมิตรเป็นระบบ Payment ระดับโลกด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับ ในส่วน Entrepreneurial Life Platform เนี่ย Unilever มีด้วยกัน ห้า โมดูลนะครับในการ support ท่านในการทำธุรกิจของตัวท่านเองนะครับ หนึ่ง จะมีเรื่อง Health Beauty Solution นะครับคำว่า Health Beauty Solution เนี่ยเราไม่ใช่แค่ผลิตสินค้าออกมา เรามีโมเดลในการ support ในทุกๆมิติของการที่ทำให้ทุกคนสุขภาพดีนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับโมดูลที่ สอง Business Management Support นะครับวันนี้จะบอกว่าการ Management การ Support เนี่ยมันเป็นเรื่องที่โคตรยุ่งยากมากนะครับติดต่อกับลูกค้า การแพ็คของ การทำสต็อก โอ้โห บริการหลังการขาย และที่สำคัญบริหาร Big Data หลังบ้าน เป็นเรื่องที่ปวดหัวมาก ๆ ตรงนี้ให้มืออาชีพอย่าง Unilever Life ดูแลให้นะครับ ส่วนที่ สาม ครับ คือระบบ Payment ระบบผลตอบแทนนะครับ เรามีระบบนี้ให้อย่างเต็มรูปแบบและเป็นระบบระดับโลกด้วยนะครับ ในส่วนที่ สี่ คือ Unilever มีระบบ Coaching ครับ เป็น Learning Roadmap ให้กับเราประสบความสำเร็จในทุกๆมิติครับ ทั้งเรื่องดิจิทัล ทั้งเรื่องเกี่ยวกับพัฒนาชีวิต ในเรื่องเกี่ยวกับทักษะของการบริหารธุรกิจทั้งหมดแบบครบรูปแบบ และปิดท้ายครับ คือ Smart Life Mobile ทู ครับ เรามีแอปพลิเคชันที่จะ support ให้กับท่านนะครับ นี่คือโอกาสระดับโลกที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ คนที่สนใจธุรกิจนี้สนใจแพลตฟอร์มนี้นะครับ ข่าวดีเรามีทีม support จาก Unilever Life ทีม support นี้นะครับผ่านการ training ผ่านการโค้ชจากบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Unilever นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำ digital marketing การทำยิง ad นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องการ coaching อะไรต่างๆ มีครบทุกมิติครับ แล้วเขาพร้อมจะ support ท่านครับหลังจากท่านเป็น Business Partner กับเราแล้วนะครับที่นี่จะมีห้องเรียนรู้ออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Facebook Marketing ไลน์ นะครับการยิง ad นะครับการทำ เอส อี โอ นะครับการทำ Personal Branding นะครับการ Pitching อะไรต่างๆ เรามีสอนครบทุกมิติ อีกส่วนหนึ่งก็จะมีสอนในเรื่องของเรื่อง Health นะครับเรื่องสุขภาพ เรื่องการออกกำลังกาย เรื่องการบริหารการใช้ชีวิตอะไรต่างๆ เรามีครบทุกมิติ ท่านมา transform ตัวเองครับ แล้ววันนี้พอท่าน transform ตัวเอง จนท่านเก่งขึ้น ท่านมีศักยภาพมากขึ้น สุดท้ายครับ สิ่งที่ท่านจะได้ชีวิตท่านจะดีขึ้นครับ ชีวิตท่านจะประสบความสำเร็จง่ายกว่าครับ ชีวิตท่านจะมีไลฟ์สไตล์ที่ท่านสามารถเลือกได้ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าแพลตฟอร์มนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ขออวยพรทุกคนนะครับ ใช้ชีวิตให้เต็ม max กับ Unilever Life ทุกคนครับ สวัสดีครับ